โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า BLOX FRUiT นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับอัปเดต 12 ใหม่อีกครั้งนึงนะครับผมหลังจากที่ผมไปอ่าน รายละเอียดใน Discord มาผมก็ได้รู้ว่ามัน อัปเดตปืนกับดาบแล้วก็ หน้ากากเข้ามาใหม่นะผมมันจะเป็นหน้ากากนี่แล้วก็อัปเดตมีอันนี้อัปเดตมาใหม่ด้วยเป็น Secret เผ่าเป็นเผ่าแล้ว จะเรียกว่าไงเป็น Secret Race ละกันพูดอย่างนี้ดีกว่า และซึ่งไอเผ่าที่มันเป็น Secret Race เนี่ยคือ ผมก็จะมาบอกด้วยว่าเอาวิธีการเอามายังไงนะผมก็นี่ครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะผมวิธีการที่จะได้มาคือเราต้องทำการเก็บเงินส้มให้ได้ถึง 100นะผมแล้วก็นี่ผมนี่วิธีการเช็คเงินส้มก็จะมีตัวที่อยู่ตรงนี้นะผมคือเดิน นี่ผมถ้าแบบเราเข้ามาอย่างเงี้ยเราเข้ามานะผมนี่ทางนี้จะเป็นประตูทางเข้ามานะผม เนี่ยตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าเข้าไปปุ๊บก็จะ เนี่ยผมเข้ามาแล้วก็จะมีนี่ตรงนี้จะเป็นที่ set spawn นะผมตรงนี้ก็จะเป็นที่รับ quest แบบเลเวล1,250อะไรอย่างงี้นะผมก็นั่นแหละครับ ส่วนคนที่เวลตันแบบเวล1,300ก็มาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะผมแต่ถ้าเกิดแบบ แต่คือพวกนี้จะพวกเลเวล1,300อย่างงี้จะไม่มีฮาคินะผมแต่ถ้าเป็น เลเวล1,325เนี่ยจะมีฮาคินะผมกับเลเวล1,250ก็จะไม่มีฮาคินะ1,275อันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามีฮาคิหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้ไปฟาร์มข้างล่างเลยผมขึ้นมาฟาร์มเวล1,300เลยไง ก็เดี๋ยวผมลงไปดูให้ลงไปดูดีกว่าว่ามีเปล่า นี่ผมมันก็จะมีฮาคินะผมพวกเลเวลนี้1,275จะมีฮาคิ ก็อัปเดต12นี่ก็แบบ ก็คืออัปเดต12นี่คือจะไม่มีบอสนะผมจะไม่มีจุดรับ quest ตีบอสนะผมแต่จะมีบอสเกิดซึ่งน่าจะเป็นเหมือนSecret Boss นะผมเพราะที่ผมไม่อ่านมาเห็นนะเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นที่เช็คเงินส้มนะผมเงินส้มเราก็จะได้จากการตีมอน ในนี้นะผมตอนนี้ผมก็มี46นะผมซึ่งเงินส้มเราจะได้จากการตีมอนในนี้แหละครับตีมอนในเรือตีตัวไหนก็ได้ผมซึ่งมันจะ drop หมด ซึ่ง Secret Boss เนี้ยน่ะ มันแปลกประหลาดกับบอสตัวอื่นตรงที่ว่าบอสตัวอื่นคือ ประมาณ30นาทีอะไรอย่างนี้บอสจะเกิดใช่ไหมครับผมแต่บอสตัวนี้คือต้องรอตอนกลางคืนอย่างเดียวนะผมถึงจะเกิดนะผมซึ่งมันจะมี cooldown ของมันอยู่ด้วยเวลา cooldown เวลาการเกิดก็ประมาณ เราประมาณกี่นาทีอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมหรือถึง1ชั่วโมงเลยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งเอาง่ายคือบอสจะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะผมตอนเช้ามันจะไม่เกิดนะผมถ้าตอนกลางคืนคือบอสจะเกิดมานะผม บอสจะเกิดมาอยู่ในห้องนี้นะผมจะยืนอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้ แล้วก็จะใช้ยืนถือดาบนี้นะผมนี่ผมก็จะมารีวิวของ item ที่ผมไปแลกมาด้วย นะครับซึ่งนี่มาบอกเกี่ยวกับเผ่าก่อนดีกว่าวิธีการได้เผ่าก็คือจะมีบอสเกิดมาตรงนี้นะผมแล้วให้เราทำการฆ่าบอสนะผม ซึ่ง การที่เราฆ่าบอสเนี่ยคือเราตีหลายคนก็ได้นะผมซึ่งมันจะไม่มี quest ให้รับนะผมแต่ถ้าเราฆ่าบอสได้สำเร็จเนี่ย คือเราจะได้เงินส้มมา10นะครับผม ซึ่งพอเราได้เงินส้มมา10เนี่ยแล้วแต่โอกาสบางครั้งนะผมโอกาสบางครั้งก็จะมี มี torch drop มาด้วยนะผมจะเป็น torch เป็นไฟสีฟ้านะผมซึ่งผมไม่ได้ cap เอาไว้นะตอนนั้นก็นั่นแหละบอสคือใครที่ถ้าเกิดตีบอสตายแล้วเนี่ยแล้วบอส drop torch ไฟสีฟ้าเนี่ยให้มาตรงนี้นะผมให้นี่วิ่งวิ่งมาทางนี้เลยแล้วลงมาข้างล่างแล้วกลับมาข้างนี้ กลับเข้ามาในห้องครัวนะผมในห้องครัวจะมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะเขาจะบอกว่า อะไรสักอย่างกัสอิมอะไรอ๋ออันนี้ผมได้แล้ว มันจะเป็นไอ มันจะเขียนว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นครูแบบเหมือนเขาหนาวเนอะเสร็จแล้วให้เอา torch ไฟสีฟ้านั้นมาให้เขาคนนี้เนอะแล้ว เขาก็จะบอกว่าต้องการเงินส้มเท่าไหร่เนอะซึ่งต้องใช้เงินส้มถึง100นะผมในการที่จะแลกเผ่านี้มาผมเผ่ากูนะผม กูก็โตเกียวกูนะไม่ใช่คนละเรื่องกันนะผม นี่ก็เนี่ยความสามารถมันก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆเผ่ามิงเนอะซึ่งแต่เผ่าเนี่ย ข้อดีของมันอยู่ที่ว่ามันจะอยู่ที่ตอนคืนนะผมตอนคืนคือเผ่านี้จะโหดมากเลยเนอะจะเป็นเผ่าที่โหดมากเวลาสู้กับคนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยคือจะโหดแบบโหดมากๆเลย ก็คล้ายๆอารมณ์แบบเหมือนแวมไพร์อะไรประมาณนี้ผมซึ่ง นั่นแหละต่อไปก็มาดูที่ดาบดีกว่าผมจะมารีวิวดาบด้วยแล้วกัน ก่อนอื่นก็ก่อนที่จะรีวิวดาบก็จะมาบอกจุดขายก่อนนะจุดขายดาบก็จะอยู่ตรงนี้ผมวิ่งออกมาทางนี้ ก็จะเป็นทางนี้ครับเข้ามาทางนี้ก็จะมาทางนี้ครับ ซึ่งนี่ฮะอยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะผมจุดขายดาบนี่ครับนี่ครับตรงนี้จะเป็นคนขายดาบนะผมขายดาบนี่ Midnight Blade นะผม ซึ่ง Midnight Blade เนี้ยราคา100เงินส้มนะผมใช้เงินส้ม100บาท นะผม ก็นั่นแหละครับ ซึ่งการฟาร์มเงินส้มถามว่าง่ายไหมผมบอกได้คนเดียวเลยว่ายากมากนะผมเพราะว่า มันโอกาส drop มันก็ไม่ได้เยอะด้วยมากมากสักเท่าไหร่นะผมก็แบบแล้วแต่ดวงนะผมว่ามันจะ drop เยอะแค่ไหนแต่ของผมนี่คือตีตีแต่ละตัวนี่คือ drop รัวๆเลย <laughs> แต่ของไอ้นี่มีคนใน clan ผมมาฟาร์มด้วยมาลองฟาร์มดูด้วยแล้วแหละแต่คือแบบของเขานี่คือ drop ยากมากแต่ของผมนี่คือ drop แบบง่ายง่าย นะครับผมคือตีมอนตัวไหนก็ได้ก็คือก็ drop หมดอะแต่ตีบอสเนี่ยจะได้เงินส้มมาถึง100เอ้ยไม่ใช่100ได้มาถึง10นะผม นั่นแหละแล้วก็ต่อไปก็เป็นจุด เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมอธิบายจุดทุกจุดก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาอันนี้ดีกว่า ค่อยมา บอกจุดขายของแต่ละอย่างก่อนแล้วค่อยมารีวิวทีหลังดีกว่าเนี่ย ก็แต่ถ้ารีวิวก็รีวิวในคลิปนี้เลยครับเนี่ยต่อไปก็จะมาทางนี้นะผม ทางซ้ายจะเป็นออกไปซื้อดาบไปจะมีจุดขายดาบอยู่ตรงนั้นนะผมถ้าเราออกทางขวามามีอะไรไหมนี่ครับมีครับผมจะเป็นจุดขายหน้ากากนะผมจะเป็นกูแมสนะผมเนี่ยตรงนี้ก็จะใช้ประมาณ นี่ครับกูแมสคือผมมีแล้วเนี่ยครับกูแมสเป็นอย่างนี้ครับผมจะบวก ค่า energy ประมาณ500แล้วก็ บวก speed น่าจะใช่นะเดี๋ยวไปอ่านดู เดี๋ยวพาไปดูตรงคาเฟ่ด้วยดีกว่าเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปอ่านความสามารถของหน้ากากนี้ที่คาเฟ่นะผม ซึ่งผมอ่านแล้วแหละแต่ผมลืม <laughs> เนี่ยซึ่งหน้ากากกูแมสนี้จะใช้ เงินส้มทั้งหมด 50 บาทนะผมใช้เงินส้ม 50 นะผมนี่ก็ นั่นแหละเก็บยากมากนะผมรวมๆถ้ารวมกับหน้ากากนี้ 50 แล้วก็รวมกูอีก100แล้วก็ ยังมีอีกนะผมมีดาบนี่ดาบก็ละเอ้ยดาบก็100นะผมก็ รวมๆกลายเป็น200แล้ว แล้วก็บวกตรงหน้ากากอีกเป็น250ซึ่งปืนถ้าถามว่าขายตรงไหนเนี่ยปืนลงมาข้างล่างเลยครับลงมาข้างล่างตรงเลเวล1275นะผมเนี่ยตอนนี้จะเป็นคนขายปืนนะผมซึ่งคนขายปืนนี่จะ เนี่ยปืนก็จะเป็นแบบนี้นะผมนี่จะเป็น Blizzard Rifle ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ ปืนนี้ก็จะใช้ก็จะมีราคาอยู่ที่ 25 เงินส้มนะผมก็ นั่นแหละเก็บยากเหมือนกัน ซึ่งค่า mastery ผมก็เก็บมาได้แล้ว1ท่าเหลือท่าที่2นะผม ส่วนถ้าเกิดจะให้รีวิวปืนเนี่ยคือท่าที่2ผมอาจจะรีวิวมารีวิว ในคลิปหน้านะผมซึ่งผมอาจจะรีวิวแค่ skill เดียวก่อนนะผม ก็เนี้ยมารีวิวกันเดียวเลยดีกว่า เอาท่าแรกนี่ครับ Midnight Blade นะผมดูท่าแรกกันดีกว่าท่าแรกเนี่ย Midnight Blade ท่าแรกจะเป็นการฟันจะเป็นระยะประชิดนะผมเป็น skill ระยะประชิด จะเป็นการฟันเนี่ยถ้าง้างค้างนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับโยรุหรือเปล่าหรือ อะไรเอ่ยซุยไหมอันนี้ก็จำไม่ได้นะเนี่ยพอฟันออกไปก็จะเป็นเนี่ยเป็นแบบนี้ เป็นเหมือน black hole อะไรสักอย่าง ซึ่ง ท่าหนึ่งเนี่ยคือมันจะดูดศัตรูนะผมจะทำการดูดศัตรูเสร็จแล้วก็ระเบิดออกมา มีระเบิดให้ศัตรูระเบิดให้ศัตรูกระเด็นนะผมเนี่ยเดี๋ยวเป็นอย่างนี้สาธิตดีกว่า เนี่ย ลากมอนมารวมกันพอใช้ปุ๊บเนี่ยจะดูดมอนรวมกันเสร็จแล้วก็ระเบิดตู้มกระจายออกเลยนะผม ว้าวสุดยอดไปเลยไม่ใช่ละ เนี่ยเดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีดีกว่า เนี่ยท่าหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะผมดูดมาแล้วก็ระเบิดปุ๊บกระเด็นนะผมต่อไปมาดูที่ท่าสองดีกว่าท่าสองจะเป็น ลืมอ่านชื่อท่าหนึ่งแล้วท่าหนึ่งจะเป็น portal opening นะผม ต่อไปท่าสองดีกว่าท่าสองCrescent Dash มั้งอะนะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้น ท่าสองมาดูที่ท่าสองดีกว่าท่า X skill X นะผม skill X จะเป็นการ พุ่งเข้าไปฟันอย่างเงี้ยแล้วก็จะ ระเบิดออกมานะผมซึ่งมันจะเหมือนกับท่าหนึ่งตรงที่ว่าแต่ท่าสองเนี่ยคือมันจะพุ่งเข้าไปฟันแล้วก็จะดูดแล้วก็ระเบิดนะผมแต่ท่าหนึ่งจะเป็นการ ดูดเสร็จแล้วก็ระเบิดเฉยๆนะผมแต่ท่าสองจะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันแล้วก็ดูดแล้วก็ระเบิดเนี่ยเป็นแบบนี้เลยดูดแล้วก็ระเบิดตุ่มนี่ เนี่ยถ้าถามว่าดาบนี้ถือว่าดีไหมก็ สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดสู้ระยะประชิดนะ ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าดาบเนี้ยมันเป็นดาบแบบสำหรับระยะประชิดเลย เพราะแบบนี่มันจะมี skill ดูดขัดอะไรอีก สามารถทำจังหวะให้ได้นะผมถ้า combo เป็น ซึ่งผมก็ลองเอาไปตบคนดูมาว่าลองไปเอาแบบ PVP คนดูมาบ้างแล้วแหละก็ถ้าถามว่า ดีไหมก็ ดีนะผมถ้าเล่นระยะประชิดนี่ฮะถ้าเกิดเราตีมอนตายเนี่ย มันจะมีเงินส้มเด้งขึ้นมาตรงนี้ เหมือนกับเด้งขึ้นเงิน mastery อะไรอย่างนี้นะผมเด้งมันจะขึ้นเป็นข้อความสีส้มนะผม นะต่อไปก็มาที่ปืนดีกว่าปืน skill แรกนะผม skill แรกปืนก็จะเป็น นี่ยิงปิ้วไป เนี่ยจะคล้ายๆกับเหมือนดาบของล้อนะผมดาบโคโค่นั่นเองนะผมท่าสองครับท่าสองมันเป็นท่าล็อกเป้าใช่ไหมครับเวลายิงเนี่ยเวลาใช้ของดาบโคโค่มันจะเป็นเหมือนท่าล็อกเป้าใช่ไหมครับแล้วพอยิงโดนศัตรูเนี่ยมันจะเป็นสายฟ้าระเบิดออกมา ซึ่งมันคล้ายกันเลยนะผมเนี่ยยิงออกไปปุ๊บจะเป็นระเบิดสายฟ้าเหมือนกัน แต่ท่าสองอันนี้ท่า skill X ของปืนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมซึ่งเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอันนี้ดีกว่า มาอัด รีวิวท่าสองด้วยแล้วกันนะผม ก็เนี่ย ท่าแรกท่านี้ก็เป็นท่า skill โจมตีหมู่ด้วยนะผมโอ้โหสร้าง damage หมู่ คือเป็น skill สร้าง damage แบบ หลายตัวไม่ได้เฉพาะตัวเดียวนะผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรกันเห็น <laughs> แต่ก็ช่างเถอะเนี่ยผมก็ นี่รีวิว เนี่ยผมเดี๋ยวตัดไปตอนท้ายคลิปดีกว่าไปอ่านความสามารถของหน้ากากกันเลยดีกว่าไปใช่ท่านผู้ชมผมลืมไปเลย ผมลืมบอกไปเลยว่าวิธีการ evo เผ่านี้ evo เผ่ายังไงนะผม ซึ่งเผ่ากูเนี่ย คือวิธีการ evo ก็ evo ตามปกตินะผม evo ขั้น2ก็เก็บดอกไม้ตามปกตินะผม แล้วส่วน evo ขั้น3ก็มาตรงนี้นะผมก็ เนี่ยจะเป็นห้องลับตรงนี้ที่ evo นะผม evo ตามปกติเลยนะผมแต่แค่ของเผ่ากูเนี่ย คือวิธีการ evo คือต้องทำการฆ่าคนทั้งหมด5ครั้งนะผม ซึ่งถ้าถามว่าฆ่าคน5ครั้งเนี่ยต้องฆ่าคนซ้ำกันได้ไหม บอกได้คำเดียวเลยว่าได้นะผมว่าผมทำมาแล้วเนี่ยเป็นการ evo ขั้นสุดท้ายนะผม evo ขั้น3นะผมจะ ให้ทำการฆ่าคนทั้งหมด5ครั้งนะผมซึ่งสามารถฆ่าคนซ้ำได้เนี่ยผมเนี่ยตอนนี้ก็เป็นตอนคืนนะผมเนี่ยเผ่ากูจะ วิ่งเร็วกว่าตอนเช้าเลยนะผมเนี่ยจะคล้ายๆกับเผ่ามิงนะผมเหมือน มันจะวิ่งเร็วพอๆกับเผ่ามิงตอนเช้าเอ๊ะวิ่งเร็วพอๆกับเผ่ามิงเลยนะผมแต่ไม่รู้ว่าเร็วเท่ากันหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยซึ่งตอนกดเนี่ยครับจะเป็นอันนี้ เป็น High Tense อะไรสักอย่างเนี่ยอะไรช่างมันเถอะเนี่ยจะเป็นท่า skill แบบตอน evo ขั้น3นะผมเนี่ยจะเป็น skill skill พิเศษนะผมเนี่ยจะ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยเห็นเขาที่ผมไปอ่านมานะ ผมไปลองไปแปลดูนะคือผมไม่ได้ไปแปลใน Google อะไรดูไงเพราะว่าแปลใน Google แล้วเนี่ยคือมันแปลออกมาเป็นอีกข้อความเป็นอีกแบบนึงเลยซึ่งผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแปลถูกหรือแปลผิดอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็จะเอาแปลแบบตามที่ผมเข้าใจนะผมก็จะแปลแบบว่า เหมือนแบบความสามารถเนี้ยคือของเผ่าเนี้ยคือเหมือนสามารถดูดเลือดได้นะผม สามารถที่จะดูดเลือดได้ แล้วพอกดเนี่ยก็จะเหมือนวิ่งเร็วขึ้น 40%น่าจะใช่นะผม แล้วก็เนี่ยมาดูความสามารถของกูแมสดีกว่ากูแมสก็จะนี่ครับจะบวกความเร็วจะบวกความเร็วขึ้น 35%นะผมแล้วก็บวก energy 500 แล้วก็อันนี้บวก เนี่ยจะเป็น อันนี้ไอ้ที่อยู่ข้างในวงเล็บนี่เหมือนจะเป็นดูดเลือดนะผม ส่วนไอ้10%นี้ก็น่าจะเป็น melee attack นะผม damage melee attack แล้วจะดูดเลือด 5 2.5%นะผมเวลาตี NPC แล้วความสามารถของเผ่านี้ก็เหมือนจะมีดูดเลือดประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมไปอ่านมา แต่วิ่งเร็วอ่ะบวกความสามารถวิ่งเร็วคือบวก 40%นะผม ก็เอาง่ายก็คือจะเหมือนกด agility ของเผ่ามิงนิดนึงแต่มันจะลดลงมาหักลงมานิดนึง ของเผ่ามิงพอกด agility จะเหมือนบวกขึ้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะนี่ผมก็ลืมเหมือนกัน ก็นั่นแหละไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวปืนนี่ท่า2นะผมจะไปเก็บ mastery ต่อละ ก็ เนี้ยเลเวลตันก็ตันที่ 1,350นะผมไว้ เอาไว้จบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า ไว้เจอกันวันเสาร์นี้นะผมเสาร์นี้จะมี live stream นะผม live stream awake ผล มืดแล้วก็ผลแสงนะผม เจอกันวันเสาร์นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะผม bye ครับ